สวัสดีครับ สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้เช่นเคยครับ นี่ครับ ช่วงแกะกล่องพระใหม่ครับ วันนี้มาแล้วครับ ฉลองสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นฉลองสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์วัดจัดสร้างครับ วัดจัดสร้าง ใครที่ อยากได้เหรียญที่วัดจัดสร้าง รุ่นนี้ครับ รุ่นแรกครับพลาดไม่ได้ครับปลุกเสกนะครับ ที่ศาลา100 ปีนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็ปลุกเสก ถ้าจำไม่ผิดก็น่าประมาณ3 วันนะครับ หลวงพ่อปลุกเสก นะครับ เป็นรุ่นปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ และ ด้านในนั้นคุ้มมากๆครับลูกค้าครับ มี เนื้อเงินอยู่4 เหรียญครับ และรายการรุ่นเนื้อ แหม บอกได้ว่าแบบแทบจะไม่มีเนื้อล่างเลยนะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชมพร้อมกันครับ เข้ามาชมครับนะครับนี่ครับลัง เดิมๆฮะซีนเดิมๆแบบนี้นะครับ พร้อมใบป่าหน้านะครับ ใบรายการแบบนี้นะครับ ดูใบรายการนะครับแหมเนื้อเงิน4 เหรียญ ขออนุญาตครับโอ้โห ชื่อนี่ครับ เนื้อเงินเนี่ยจะอยู่นอกลัง เนื้อเงินมีทั้งหมด4 เหรียญนะครับ เนื้อเงินมีทั้งหมด4 เหรียญ1 2อ้าวโทษที1 2 3 3แล้วก็4ครับ4นี่คือผมแกะแล้ว1 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ลุ้นหมดเลย ถึงผมแกะแล้วผมก็ให้ลุ้นนะ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการให้ทุกท่านได้ลุ้นแล้วกัน นี่ครับเป็นเนื้อเงินตัวอย่าง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการคละนะครับ ทั้งหมดเหลืออยู่99 เหรียญนะครับ แล้วก็คละ ส่วนเนื้อเงินอันนี้ ทุกท่านที่ปิดพระมีโอกาสได้แน่นอนครับ เดี๋ยว วิธีการยังไง เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังในช่วงไลฟ์สดนะครับ ขออนุญาตคละแล้วกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคละกันครับ เดี๋ยวคละก่อนนะครับนี่คละ เข้าไปครับ แล้วก็เนื้อเงินนะเนื้อเงิน1 2 3นะฮะเนื้อเงินได้3 เหรียญนะครับนี่ครับไม่มีตำหนินะครับ3 เหรียญ นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็อยู่ด้านนอกนี่อีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวผมให้ทุกท่านที่ปิดพระมามีโอกาสได้ชิงโชคร่วมกันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมมีวิธีการก่อนเนื้อเงินครับไปครับ เดี๋ยวจะคละนะครับ รายการเนี่ยผมจะขึ้นด้านข้างให้ดูนะครับด้านรายการนะครับดูขึ้นด้านข้างให้ดูเนื้อเงินใส่เข้าไปอีกนะครับ จะได้ นะครับปั๊บปั๊บนี่เนื้อเงินใส่เข้าไปหมดแล้วนะครับไป นะครับ นะปึ๊บ นะครับ ลูกค้าทั้งหมด99 เหรียญผมค้าลงตะกร้าใหม่ดีกว่านะครับค้าใหม่นะครับ99 เหรียญ99 องค์ เนื้อเงินอยู่ในนี้3แล้วก็ข้างนอกอีก1เป็น4เดี๋ยวผมจะทำการรันหมายเลขครับรันหมายเลขให้ทุกท่านเลือก แล้วไปเลือกหมายเลข หมายเลข ประจำกล่องแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับขอเวลาเรียง number สักครู่ครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ run number เรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่หมายเลข1ถึง99นะครับพร้อมเนื้อเงินที่อยู่นอกลังอีก1เหรียญนะครับเดี๋ยวทุกท่านที่ปิดพระเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกี่เหรียญก็แล้วแต่นะครับจะมีสิทธิ์ร่วมชิงโชครับเนื้อเงินอีก1เหรียญนะครับเรียกว่ามันแน่นอนนะครับสนุกแน่นอนนะครับท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์เข้ามาครับ @pradee มีแอดด้านล่างนะครับหรือหากท่านที่สะดวกครับเข้าดูในไลฟ์สดนะครับใน YouTube ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับฉลองสมณศักดิ์ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ